ภาคเกษตรที่เข้มแข็งนับเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตและมั่นคง รอบปีที่ผ่านมาในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้การกำกับดูแลของ ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ขับเคลื่อนภาคเกษตรให้ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลาดนำการเกษตร เพื่อให้ชีวิตเกษตรกรมีคุณภาพ ทรัพยากรการเกษตรมีความสมดุลและยั่งยืน จนเกิดเป็นผลงานที่ประจักษ์อย่างรอบด้าน ด้านความมั่นคง จัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว และการค้ามนุษย์ด้านการประมง โดยออกหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าว หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย ป้องกันและแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย ออกใบอนุญาตและจดทะเบียนภายใต้กฎหมายประมง และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกว่า หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ฉบับ ตรวจติดตามและเฝ้าระวังการทำประมงให้เป็นไปตามกฎหมาย สองแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครั้ง ส่งผลให้สินค้าประมงส่งออกไม่ถูกตีกลับจากสหภาพยุโรปได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ และการใช้แรงงานในเรือประมงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนองค์การแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ไอ แอล โอ ได้แสดงความชื่นชมไทย ในการเป็นต้นแบบของอาเซียน เพื่อสร้างมาตรฐานแรงงานประมง ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แปลง พร้อมทั้งมีการเชื่อมโยงตลาดกับ Modern Trade และตลาดออนไลน์ เพื่อช่วยกระจายสินค้าที่มีคุณภาพ ไปสู่ผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว บริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตาม AgriMap โดยพัฒนาข้อมูล และปรับเปลี่ยนกิจกรรมการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสม สองแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ ขับเคลื่อนเกษตรปลอดภัย ตรวจรับรองแหล่งผลิตพืช ประมง ปศุสัตว์ สองแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสอง แห่ง รับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง แห่ง ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม ไร่ ข้าวอินทรีย์ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่ และส่งเสริมการใช้สารอินทรีย์ชีวภาพ สองแสนห้าหมื่น ไร่ แก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่หนึ่ง จ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านราย สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดแปด ล้านบาท และสนับสนุนให้มีการปลูกแทนสวนยางเก่าด้วยยางพันธุ์ดี ปาล์มน้ำมัน ไม้ผล สองจุดหนึ่งเก้า ล้านไร่ ส่งเสริมการใช้ยางพารา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม ตัน ผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าว หกหมื่นห้าร้อยยี่สิบสี่ ตัน เพิ่มศักยภาพส่งเสริมและพัฒนาการผลิต แปดแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ เชื่อมโยงตลาด สิบสาม แห่ง และสนับสนุนมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม จ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านราย หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้า ล้านบาท สนับสนุนโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร สามแสนเจ็ดหมื่น ราย เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท การควบคุมปัญหาโรคระบาด เฝ้าระวัง และควบคุมโรค ใบร่วงยางพารา ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวัง และควบคุม สิบ จังหวัด ในพื้นที่ แปดแสน ไร่ เฝ้าระวัง และป้องกันกำจัดโรค ในพื้นที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ห้าสิบ จังหวัด พื้นที่ เจ็ด ล้านไร่ เฝ้าระวัง และป้องกันกำจัดโรค ใบด่างมันสำปะหลัง สิบเจ็ด จังหวัด พื้นที่ หกแสนสี่หมื่น ไร่ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคสัตว์ เรบิส เอฟ เอ็ม ดี วัคซีนรวมป้องกันโรคในสัตว์ปีก ยี่สิบหกจุดสาม ล้านตัว โรคพิษสุนัขบ้ากว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัว ที่สำคัญคือเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรที่ระบาด โดยคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลาง ห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เพื่อป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ พร้อมเฝ้าระวังทางอากาศ และประเมินความเสี่ยงของเกษตรกร สามหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเก้า ราย ไม่ให้เข้ามาระบาดในไทยได้เด็ดขาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้อุตสาหกรรมสุกรไทย ซึ่งมีมูลค่ากว่า สองแสน ล้านบาท ไม่ได้รับผลกระทบ และสามารถส่งสุกร และผลิตภัณฑ์ได้สูงถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท จนได้รับคำชื่นชมจากองค์กรระหว่างประเทศ ทั้งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ เอฟ เอ โอ องค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศ โอ ไอ อี ว่าเป็นประเทศที่มีการป้องกันอหิวาหมูที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม บริหารจัดการที่ดินทำกินแก่เกษตรกรรายย่อยและผู้ด้อยโอกาส โดยการจัดสรรที่ดินให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ราย ตรวจสอบการถือครองที่ดิน สี่จุดเก้าแปด ล้านไร่ ส่งเสริมและพัฒนา Smart Farmer ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ราย พัฒนาระบบบริหารจัดการ และกลไกการตลาด โดยการพัฒนาและส่งเสริมเครือข่ายตลาดสินค้าเกษตร หรือตลาดเกษตรกรทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เชื่อมโยงตลาดรองรับผลผลิตข้าวอินทรีย์ เจ็ดสิบเจ็ด แห่ง พัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสถาบัน สี่ร้อย แห่ง ด้านคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญของภาคการเกษตร ด้วยการเพิ่มพื้นที่ชลประทาน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ไร่ บริหารจัดการพื้นที่ชลประทาน ยี่สิบแปดจุดหนึ่งแปด ล้านไร่ มีครัวเรือนเกษตรได้รับประโยชน์ แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ครัวเรือน จัดรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม สองหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด ไร่ และจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรม ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ พร้อมเร่งแก้ไข บรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็ม สิบ ด้วยการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง เจ็ด หน่วยปฏิบัติการ พื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ ยี่สิบ จังหวัด หกสิบ เขต อำเภอ รวมถึงส่งเสริมการหยุดการเผาในพื้นที่การเกษตรแก่เกษตรกร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ราย ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ ด้วยยุคปัจจุบันที่โลกถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยี และ Big Data กระทรวงเกษตรจึงได้พัฒนาระบบฐานข้อมูลการเกษตรให้สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยงานภายในและภายนอกกระทรวง เพื่อนำมาวิเคราะห์ประกอบการวางแผนด้านการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ National Agricultural Big Data Center หรือ เอ็น เอ บี ซี พร้อมนี้ยังดำเนินการจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม Agritech and Innovation Center หรือ เอ ไอ ซี พัฒนาเทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมภายใต้เทคโนโลยีเกษตร สี่จุดศูนย์ และจากวิกฤตการณ์แพร่ระบาดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในต้นปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ที่ระบาดเข้าสู่ประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดย ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน ได้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วน ผ่านโครงการช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้า บรรเทาผลกระทบ ให้เกษตรกร รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน รวมรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรรวม เจ็ดจุดห้าหก ล้านราย เป็นเงิน หนึ่งจุดหนึ่งสาม แสนล้านบาท พร้อมกันนี้ยังได้ทำโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า อาทิ โครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ และโครงการอื่นๆ ซึ่งมีกิจกรรมทั้งการจ้างงานและการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ นอกจากนี้ยังกระจายสินค้าเกษตรด้วยแนวทางการตลาดนำการเกษตร และการใช้เทคโนโลยีก้าวสู่ Digital Marketing เพื่อตอบสนองต่อวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal โดยมียอดสั่งซื้อสินค้าเกษตรออนไลน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มูลค่ากว่า เจ็ดร้อยสาม ล้านบาท อาทิ แพลตฟอร์มตลาดออนไลน์ โครงการซื้อสินค้าเกษตรไทย เกษตรกรอยู่ได้ประเทศไทยอยู่รอด โครงการส่งเสริมตลาดเกษตรออนไลน์ โครงการจำหน่ายผักท้ายรถ โครงการคลิกอิ่มส่งความสุขด้วยการสั่งข้าวคุณภาพด้วยปลายนิ้ว จัดทำระบบสั่งจองสินค้าสัตว์น้ำออนไลน์ ภายใต้ชื่อ Fishery Shop รวมทั้งจับมือพันธมิตร ส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศ และวางฐานการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยร่วมกับกองทัพบก โดยททบ ห้า และกระทรวงพาณิชย์ดำเนินนโยบาย เกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสินค้าเกษตร และอาหารคุณภาพของโลก พร้อมทั้งจับมือกับ Lazada ดำเนินโครงการเปลี่ยนเกษตรกรให้เป็นผู้ค้าออนไลน์มืออาชีพ และ Shopee ในการอบรมเกษตรกรให้เป็นผู้จำหน่ายสินค้าเกษตรออนไลน์มืออาชีพประจำอำเภอ จากผลงานหนึ่งปีที่ผ่านมา เป็นที่ชัดเจนว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาภาคการเกษตร ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดตามยุทธศาสตร์ชาติ ให้ภาคเกษตรเข้มแข็งจากภายใน และพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการผลักดันประเทศไทยให้ก้าวเดินไปข้างหน้า ชีวิตเกษตรกรมีคุณภาพ จี ดี พี ภาคเกษตรเติบโต อันเป็นการเสริมสร้างศักยภาพ ความเข้มแข็ง และการแข่งขันของภาคเกษตร ตลอดจนภาคเศรษฐกิจอื่นๆ อย่างมั่นคงด้วยวิถีใหม่ และมีเสถียรภาพร่วมกัน